รับชมรับฟังกันต่อนะครับห้องข่าวรัฐสภาชนะภาคเช้าช่วงนี้ไปกันที่ความคืบหน้าในการพิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ 2564 นะครับและล่าสุดคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 64 นะครับได้มีการพิจารณาในส่วนของกระทรวงพาณิชย์เป็นงบประมาณกว่า 7,000 ล้านบาทแล้วครับ นายสมคิดเชื้อคงสสจังหวัดอุบลราชธานีพรรคเพื่อไทยในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณางบประมาณปี 64 สภาผู้แทนราษฎรได้แถลงผลการประชุมว่าทางคณะกรรมาธิการได้มีการพิจารณางบประมาณของกระทรวงพาณิชย์เรียบร้อยแล้วโดยกระทรวงพาณิชย์ได้ตั้งงบประมาณไว้ทั้งสิ้น 7,247 ล้าน1แสนนะครับ 177,400 บาทต่อ 9 หน่วยงานดังต่อไปนี้ 1 ก็คือกรมการค้าต่างประเทศงบประมาณ 445,000 ล้านบาท 2 กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศงบประมาณ303 ล้านขออภัยนะครับ 303,784 ล้านบาทต่อมาเป็นกรมการค้าระหว่างประเทศงบประมาณอยู่ที่ 2,059 ล้านบาทต่อมาเป็นกรมการค้าภายในงบประมาณอยู่ที่ประมาณ 1,111 ล้านบาท กรมการทรัพย์สินทางปัญญานะครับงบประมาณทั้งสิ้นอยู่ที่ 396 ล้านบาท กรมพัฒนาธุรกิจการค้างบประมาณอยู่ที่ 591 ล้านบาทต่อมานะครับเป็นศูนย์ส่งเสริมศิลปาชีพระหว่างประเทศองค์การมหาชนงบประมาณอยู่ที่ 344 ล้านบาท ต่อมานะครับเป็นสถาบันระหว่างประเทศเพื่อการค้าและการพัฒนาองค์การมหาชนงบประมาณอยู่ที่ 29,000 ล้านบาทนะครับ สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีเครื่องประดับแห่งชาติองค์การมหาชนงบประมาณอยู่ที่ 140 ล้านบาทนะครับอย่างไรก็ตามยังคงจะค้างการพิจารณาในส่วนของกรมการค้าภายในไว้ก่อนซึ่งในขณะนี้หน่วยงานต่างๆของส่วนราชการในส่วนของกระทรวงการคลังยังจะไม่มีการพิจารณาและยังพิจารณาไม่แล้วเสร็จครับ